วันนี้เวลา 20:37 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำคณะกรรมการบริษัทไอริส 2005 จำกัดภายใต้แบรนด์สิริวัณณวรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายกระเป๋า S-Craft Craftsmanship 2022 ซึ่งจัดทำขึ้นในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 สมทบทุนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงตั้งพระทัยสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและเผยแพร่สมบัติทางวัฒนธรรมของไทยโดยเฉพาะงานทอผ้าในแต่ละท้องถิ่นของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ นอกจากนี้ยังทรงนำประสบการณ์จากการทรงงานและการศึกษาผ้าทอพื้นเมืองของภูมิภาคต่างๆมาพัฒนาสร้างสรรค์ต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยพร้อมทั้งพระราชทานผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีให้กลุ่มทอผ้านำไปทอและสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยเป็นที่ต้องการของตลาดแต่ยังคงไว้ซึ่งลวดลายที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น